น้องแบ๊วชาแนลสวัสดีทีเด็ดเจ็ดสีขึ้นหมาหอนค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ พักยก ยี่สิบสี่ พักยกคุณภาพ ผู้สนับสนุนรายการ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป เรื่องการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องแบ๊วการันตี เล่นง่ายระบบออโต้ แอด ไอ ดี ไลน์มานะคะ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย ยี่สิบสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้ง พักยก ยี่สิบสี่ พักยกคุณภาพผู้สนับสนุนรายการ จบครบเครื่องเรื่องมวยค่ะ อัปเดตโปรแกรมมวยไทย ทีเด็ดเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตล่าสุดนะ ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี เวลาเดิม ทุกวันอาทิตย์ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป คู่ที่หนึ่ง มวยเสือสายดี คนแพ้ตกรอบทันที ก้องมีชัยจิตเมืองนนท์เจอกับอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์ คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ และคู่สอง ยังเป็นมวยรอบปูนเสือสายดีอยู่นะคะ ราชศักดิ์ลูกหมู่ห้าเจอกับพายพยัคฆ์ทตพับพานาลาย คู่นี้คนแพ้ยังมีสิทธิ์ลุ้นไปต่ออีกรอบค่ะ และคู่สามรองคู่เอกสมิงแดงวันของโอม เอ็ม บี เค เจอกับสิงห์สอโชคมีชัย คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ และคู่ที่สี่คู่เอกของรายการ อัธชัยกีฬาสปอร์ต เจอกับเอกลักษณ์สอสมานกาเมน คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ค่ะ อัปเดตเรทมวยไทยล่าสุด คู่ที่หนึ่งเรทเปิดไปที่มุมน้ำเงินอนันตชัยราคาเสมอ และคู่สองเรทเปิดไปที่มุมแดงราชศักดิ์เป็นต่อ สิบเก้า และคู่สามเรทเปิดไปที่มุมแดงสมิงแดงเป็นต่อ สิบเอ็ดแปด และคู่สี่เรทเปิดไปที่อัธชัยเป็นต่อ ห้าสี่ เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีจากช่องกด ซับสไครบ์ เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนรอเลยค่ะ และเพื่อให้เป็นกำลังใจของหนูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เปิดการมองเห็นด้วยนะคะ คู่ที่หนึ่งก้องมีชัยจิตเมืองนนท์เจอกับอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์นะคะ คู่นี้เป็นมวยรอบปูนเสือสายดี คนแพ้ตกรอบทันทีนะ เรทเปิดล่าสุดไปที่มุมน้ำเงินราคาเสมอนะ จากความพร้อมนะคะก้องมีชัยดูดีกว่านะ วันพักมันซ้อมอยู่ที่หนึ่งเดือนกับห้าวัน แต่ก็ไม่ไกลกันอนันตชัยอยู่ที่หนึ่งเดือนยี่สิบสามวันนะ ความสดแดงดูดีกว่านะ อายุสิบเจ็ดปี เป็นน้องส่วนอนันตชัยสิบเก้าปีแดงดูดีกว่า แต่ช่วงการชกน้ำเงินได้เปรียบสูงลอยกว่ากันห้าเซนนะ คือแดงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบส่วนน้ำเงินแดงหนึ่งร้อยหกสิบห้าส่วนน้ำเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะคะ ประสบการณ์แดงดูดีกว่านะ ผ่านมวยมากว่าห้าสิบครั้ง ส่วนน้ำเงินก็เป็นมวยรุ่นพี่แต่การผ่านมวยน้อยกว่านะ อยู่ที่สามสิบแปดครั้ง การได้เปรียบเสียเปรียบ น้ำหนักนะ ในเส้นกราฟชี้ไปที่น้ำเงินนะ แต่ตามสายตาหนู หนูมองว่าอยู่ที่เวทเก่งของทั้งคู่นะ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ เรทเปิดล่าสุดไปที่น้ำเงินราคาเสมอน่าจะเกี่ยวกับ คนถอดมงคลนะคะ ก็ตาม ความรู้สึกหนูนะคะ คนอื่นคิดยังไงหนูไม่รู้นะ เอาตามมุมมองหนูนะคะ ตามเชิงนะคะ มุมแดงเป็นมวยบู๊มวยขวา เจอกับมวยขวามวยเข่านะคะ เจ้าก้องชัยวัฒน์นะ เป็นมวยบู๊มวยขวาเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาเตะหนักมากๆนะคะ ในมุมมองหนูหนูแอบคิดว่าเขาอาวุธหนักคล้ายๆรถถังนะ แต่ความมั่นใจการแสดงออกของเขาดู ดูยัง ไม่ไม่ไม่มีความมั่นใจเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นมวยบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นมวยต่างศึกคนหนึ่งนะที่หนู รู้จักตามเล่นเขานะคะ เพราะปกติหนูจะรู้จักมวยช่องเจ็ดนะคะ ตามที่หนูพูดบ่อยๆ ส่วนคู่ต่อสู้นะเป็นมวยเข่า ถอยหลังไม่เป็นปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรง ก็เตะตั้งขวางคากล้าแลกกล้าสวนออกอาวุธไม่ค่อยบังแข้งนะคะ คือแบบว่าเหมือนกับไม่ค่อยระมัดระวังต้นๆนี่มีโอกาสหล่นร่วงนะ บังแข้งไม่เป็นแล้ววันนี้เจอกับมวยแข้งนะคะ ก็หนูดูจากไฟที่เขาแพ้กล้าศึกเขาเอาลำตัวรับแข้งเนี่ยแล้วเขาก็หล่น แล้วหนูก็ย้อนดูหลายๆ ไฟนะคะเขาชนะแสนแสนเชิงได้นะ แสนเชิงเขาขี้เกียจออกอาวุธแล้วเจ้าอนันตชัยเขาเป็นมวยขยันใช่ไหมล่ะ แล้วไปเจอมวยที่ไม่ค่อยออกอาวุธก็เลยไม่น่ากลัว แต่ถ้ามาสู้กับมวยออกอาวุธเด็ดขาดนี่อันตรายนะคะ เข้าหลุดเข้าหลวมโอกาสหล่นร่วงได้นะคะ วันนี้เจอก้องมีชัยก็ต้องอยู่ที่ความมั่นใจของเขานะว่ามาชกบนเวทีเจ็ดสีจะกล้าออกอาวุธแบบเด็ดขาดหรือเปล่า คู่นี้นะก้องมีชัยก็ดูเป็นรองก็แค่วงในนะไม่สู้นะ แต่มวยอ่ะ เป็นมวยที่ต้องเอาชนะให้ได้เท่านั้นไฟนี้เป็นไฟสำคัญของทั้งคู่เขาคงไม่เข้าไปสู้วงในนะคะ แล้วหนูก็ชอบไปที่เจ้าก้องมีชัยนะมองว่าออกแข้งได้หนักแรงนะคะแล้วส่วนตัวหนูนะ มุมมองหนูหนูมองว่าเจ้าอนันตชัยขยันออกอาวุธ แล้วก็การเข้าหลุดเข้าหลวมบ่อยนะ ชอบเอาลำตัว บังแข้งอ่ะ เอาลำตัวรับแข้งไม่ใช่บังไม่ไม่บังไม่อะไรเลย แล้วมาเจอมวยที่เตะหนักๆออกแข้งเนี่ย ถ้าวันอาทิตย์นี้ก้องมีชัยนะ ออกอาวุธได้แบบชัดเจนมั่นใจนะ ออก ถ้าเขามีความมั่นใจมาเขาออกแข้งได้หนักแรงแน่ๆนะเขาเป็นรถถังน้อยของหนูในใจหนูคนเดียวนะ หนูคิด คิดเล่นๆในใจว่าหนูมองว่าอาวุธเขาหนัก แล้วถ้าออกแข้ง ออกแข้งรัวรัวรัวอย่างนี้แล้วเจ้าอนันตชัยไม่เอาอะไรบังแล้วจะมาห่วงเล่นแต่วงในกับออกหมัดสู้นะคะไม่บังแข้งมีโอกาสเอาถึงน็อกได้ค่ะ คู่นี้ดูแค่บีแข้งหรือ ขาแข้งหน้าแข้งเออ ใหญ่กว่ากันไหมคู่นี้ชอบมากๆ ชอบไปที่ก้องมีชัยค่ะ คู่ที่สองราชศักดิ์ลูกหมู่ห้าเจอกับพายพยัคฆ์ทอตอพับพานารายคู่นี้เลทเปิดไปที่ราชศักดิ์มุมแดงเป็นต่อสิบเก้านะคะ ก็เป็นมวยรอบสายดีนะคะคนแพ้ยังมีโอกาสไปต่ออยู่นะคะ ส่วนคนชนะก็ไปรอเพื่อนก่อนเลยนะคะ ความพร้อมนะเท่ากันนะอยู่ที่หนึ่งเดือนห้าวัน ก็เป็นนักชกอายุ ยี่สิบ ปีนะเรื่องความสดน้ำเงินดูสดกว่านะคะ สิบหก ปีเจอกับมวยรุ่นพี่ ยี่สิบ ปี ความพร้อม เท่ากันนะคะ การผ่านมวยเท่ากัน หกสิบ ครั้งนะคะ รายการต่อเนื่องกว่านะ ตามที่หนูเห็นขึ้นชกนะ ถ้า ตามที่หนู เห็นนะหนูว่าพายพยัคฆ์ดูรายการต่อเนื่องกว่านะ เจ้าราชศักดิ์หนูไม่ค่อยคุ้นเขาเลยนะคะ เขาก็เพิ่งกลับมาชกนะ ก็เคยไปย้อนฟอร์มดูที่ศึกเจ้ามวยไทยก็มี แพ้น็อกบ้างชนะน็อกบ้างนะคะ ก็ดูจากน้ำหนักปล่อยๆนะ ราชศักดิ์ดูใหญ่กว่า ห้าสิบสี่ ส่วนเจ้าพายพยัคฆ์ห้าสิบสาม หนูเห็นเขามาตั้งแต่เด็กๆนะ หนูมองว่าเขาเป็นมวยหลากหลายสไตล์ fighter นะ ยอดเลยแอดช่องเจ็ดสีอ่ะ ก็ก่อนที่จะมาชกมวยรอบนะ ยังมองเขาเป็นเด็กๆอยู่เลยนะ รุ่นเจ้าจีรวัตรตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะ ก็ติดในสี่ ยอดไอแอดของช่องเจ็ดสีนะคะ ที่มาชิงแชมป์ที่ก็มองว่าเก่งในระดับ ยอดไอแอดของช่องเจ็ดแล้วตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วมา แข่งมวยรอบหนูก็มองว่าความเป็นมวย fighter หลากหลาย แล้วก็ชกมาตั้งแต่เด็กนะ ดูได้เปรียบเพื่อนนะคะ แล้ววันนี้มาเจอ มวยสูงยาวกว่ารุ่นพี่ ยี่สิบ ปีการผ่านมวยเท่ากันนะคะ เป็นมวยขวานะ เจอกับมวยซ้ายขวากับซ้ายเจอกันหนูมองว่าเข้าทางเจ้าพายพยัคฆ์นะพายพยัคฆ์ส่วนใหญ่เขาเจอกับจีรวัตรเจอกับมวยยอดและแอนรุ่นเดียวกันแต่เขาซ้ายขวาซ้ายขวาเขาจะแบบออกอาวุธได้สวยงามนะคะ ซ้ายกับขวามันสวนกันใช่ไหมมันก็ออกคล่องแคล่วครบเครื่องรวดเร็วนะคะมวยขวามวยเข่าอาชีพรูปร่างช่วงชกสูงยาวกว่ากันนะคะ
ตามเชิงนะราชศักดิ์นะคะ ก็เป็น
ประมาณเดี๋ยว สี่เซนหรือห้าเซนนะคะเจ็ดสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด ประมาณสี่เซนถือว่าไม่ไกลกันมากนะคะ ไฟที่ผ่านมาเจอกับก้องมีชัยนะ หนูมองว่าชนะกันมาแบบเบียดๆต้นๆนำไปก่อนเลยนะ เขาเป็นมวยเข่าใช่ไหมเจ้าก้องมีชัยเขาวงในเขาไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว รูปร่างช่วงชกเตี้ยกว่าเยอะ พอไปปลายมาโดนเจ้าก้องมีชัยออกแข้งนะคะ เข้าลำตัวนะ มีหยุดมีย่อมีช้านะ เหมือนเหมือนกำลังจะยอมแล้วนะ แต่ก็มีชัยมาหยุดเดินนะ ไปปลายเลยพลิกชนะเข้ามาเบียดๆนะ มองว่า ความสมมุติว่าถ้าเขาตกเป็นรองในเกมนะ หนูมองว่าความกระตือรือร้นความรวดเร็วความพยายามความหลากหลายนะ ดูไม่สู้เจ้าพายพยัคฆ์นะพายพยัคฆ์ดูมีเยอะกว่านะ ส่วนพายพยัคฆ์นะ วันนี้อยู่มุมน้ำเงินนะ หนูมองว่าความเป็นมวยหลากหลาย ความไฟเตอร์กล้าแลกกล้าสวนนะคะ ต้นๆรวดเร็วแล้วเวลาตกเป็นรองเขาก็ขยันออกอาวุธนะ เป็นมวยสไตล์มวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วมาเจอมวยขวาหนูมองว่าขวากับซ้ายเข้าทางเขาเลยนะเขาจะออกอาวุธได้คล่องแคล่วครบเครื่องแบบศาสตร์ตบเอาตบเอาเอาเหมือนที่เขาเหมือนที่หนูเคยมาฉายไว้สไตล์แบบยอดไลแอดอะ แล้วมาเจอกับมวยเจ้าราชศักดิ์หายไปนานดูจากไฟท์ที่ผ่านมานะมองว่าไปปลายไม่ค่อยเร่งเท่าไหร่นะถ้า เอาแบบว่ารายการต่อเนื่องแล้วเร่งขึ้นเร่งหลากหลายกว่าหนูมองว่าพายพยัคฆ์ดูดีกว่าแล้วแข้งซ้ายเขาเตะตั้งหวัดตบได้แรงอ่ะแล้วก็บนมีศอกสวนอันตรายมีหลากหลายอ่ะมีเทคนิคหลายอย่างที่เขาจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ กระดูกความเป็นมวยอาจดูบอบบางกว่าอาจเตี้ยกว่านะคะ แต่ หนูก็ไม่รู้ว่าคู่นี้มันออกได้ทั้งคู่ดูจากเส้นกราฟมันเท่ากันหมดเลยนะ หนูชอบไปที่เจ้าพายพยัคฆ์มองว่ามวยซ้ายเจอกับมวยขวาเข้าทางเขาเลยนะ ตบแปะตบแปะสาดแข้งนะคะ น่าจะไม่หมด เร็วนะ เพราะดูจากคู่ต่อสู้นะคะ ถ้าตกเป็นรองนะคะ เขาจะเร่งเท่าพายพยัคฆ์ไหมพายพยัคฆ์เขาสู้กับเจ้าฮาดิสหนูก็ย้อนหลาย ๆ ไฟนะหนูก็เลยเลือกไฟที่เขาสู้กับฮาดิสเขาสู้ได้ดีนะ บางทีเขาก็แพ้ราคานะคะ ชอบมากๆ ชอบไปที่พายพยัคฆ์ค่ะ ฟันธง คู่สามรองคู่เอกสมิงแดงวันของโอม เอ็ม บี เค เจอกับสิงห์สอโชคมีชัยคู่นี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เรทเปิดไปที่มุมแดงสมิงแดงเป็นต่อ สิบเอ็ดแปด ก็สำหรับคู่นี้ขอทวนประวัติแบบย่อๆก่อนนะคะแล้วค่อยมาฟังมุมมองของหนูนะคะคู่นี้อายุเท่ากันนะยี่สิบเอ็ดปีนะความเป็นมวยนะหนูมองว่าสิงห์มาก่อนนะการผ่านมวยแปดสิบครั้งส่วนสมิงแดงหกสิบครั้งนะความพร้อมอยู่ที่สิงห์นะสองเดือนเก้าวันสมิงแดงห่างเวทีไปสามเดือนหกวันนะหลังจากชิงแชมป์ไปก็ หายไปนะช่วงก่อนที่เขาชิงแชมป์อยู่ศึกท่อน้ำไทยช่วงนั้นฟอร์มสดขึ้นมาชนะรวดและฟอร์มเก่งนะคะเป็นมวยสไตล์คล้ายๆกันนะมวยขวากับมวยขวาเจอกันสมิงแดงเป็นมวยเข่านะหลังๆมามีหมัดหนักศอกแรงนะคะก็หลากหลายขึ้นส่วนเจ้าสิงห์นะคะก็เป็นมวยขวาครบเครื่องก็ลูกขยันนะมองว่าเป็นลูกจุดขายของเขาเลยนะมวยคู่นี้มีความเหมือนกันตรงที่สมมุติเสียนับลงไปนะคะหนูก็เอามาย้อนฟอร์มดูนะเขามีความขยันความพยายามความกระหายที่จะเอาชนะนะคะพุ่งชนบู๊สู้ชนพุ่งชนไม่ว่าจะเจอตัวมวยตัวใหญ่กว่ายาวกว่าสูงกว่านะเขาหัวจิตหัวใจเขาเกินร้อยเหมือนกันเลยนะคู่นี้นะสไตล์การชกคล้ายๆกันเลยนะความหนักแรงความแม่นอาจจะอยู่ที่สมิงแดงแต่ลูกบู๊ลูกชนสิงห์นี่เขาก็ เขาดูไม่นิ่งเท่าสมิงแดงแต่อาวุธเขาก็ ก็คล้ายๆกันนะไม่ หนูยังเคยคิดนอนคิดเมื่อคืนนี้นะคู่นี้นะถ้าเกิดชกสไตล์นี้ถ้ากินกันไม่ลงนะ มีคนเสียนับนะคนนึงเสียนับไปก่อนนะอีกคนนึงต้องบู๊พุ่งชนแน่ๆไม่มีใครยอมใครมีโอกาสออกเสมอได้นะอันนี้แค่คิดนะแต่ในเกมก็คงเกิดขึ้นยากนะคะ ดูน้ำหนักปล่อยๆนะแดงเล็กกว่านะสิงห์ดูใหญ่กว่าหกสิบสามนะส่วนสมิงแดงหกสิบสองนะคะเวทชกเก่งของคู่นี้นะมองว่าเป็นของสมิงแดงนะคะเขาชกปกติหนึ่งร้อยยี่สิบหกไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะวันนี้ชกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมองว่าเป็นเวทเก่งของเขาส่วนสิงห์นะคะก็ตามเส้นกราฟเขาบอกว่าเป็นเวทเก่งเวทถนัดของสิงห์ได้เปรียบนะหนูก็มองว่าเวทจริงเขาชกอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดวันนี้ลดเวทมานะตามสายตาตามข้อมูลที่ ของหนูนะคะหนูก็มองว่าเป็นเวทเก่งของสมิงแดงนะคะ เป็นมวยขวานะเจ้าสิงห์มวยขวาเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงบู๊ดุดันหมัดหนักศอกแรงปลายมีฮึดนะ อีกคนนึงก็เป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวาเป็นมวยเข่าในอาชีพหลังๆมาครบเครื่องหลากหลายเหมือนกันนะบู๊สู้ชนนะเวลาเสียนับมานะลูกกระหายเหมือนกันทั้งคู่เลยนะไม่มีใครยอมใครนะคะก็ตัดสินใจยากนะตามเส้นกราฟนะเขาบอกความพร้อมอยู่ที่น้ำเงินความสดเท่ากันช่วงการชกนะแดงได้สูงกว่าห้าเซนแต่รูปร่างช่วงชกเพียวหุ่นดีเหมือนกันนะคะประสบการณ์น้ำเงิน ดีกว่านะคะการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักในเส้นกราฟชี้ไปที่น้ำเงินแต่หนูก็มองว่าสมิงแดงเหมือนเพื่อนๆนะคะ ก็แรงพละกำลังความชำนาญแข็งแกร่งต้องดูอีกทีวันชอบหลังช่างนะคะ ส่วนตัวนะตัดสินใจยากนะหนูมองว่ามีลูกกระหายทั้งคู่ ลูกขยันลูกแบบว่าออกอาวุธหลากหลายนะคะ หนูก็เลยตัดสินใจตรงว่าเขาเคยเจอเบอร์มวยตรงไหนมานะคะ แล้วก็ย้อนฟอร์มไปเจ้าสมิงแดงนะ หลังจากที่เขาชิงแชมป์มาชนะมารวดพอมาวันที่จะ ชิงแชมป์ที่จะได้ที่หนึ่งนะคะเขาดันมาแพ้ไฟเดียวไฟสำคัญด้วยนะคะ แล้วหลังๆมาดูลุ่มๆดอนๆนะคู่นี้เลยชอบไปที่สิงห์ค่ะ หนูก็มองว่าเก่งเท่ากันมีโอกาสออกได้ทั้งสองเผลอๆมีโอกาสออกเสมอได้เลยนะ ดูจากลูกกระหายลูกสู้ลูกบู๊ลูกชนนะ หนูก็เลยมาย้อนดูปัจจุบันนะ เบอร์มวยที่เขาเจอมานะ ก็ดูดิฟอร์มของสิงห์ดูลุ่มๆดอนๆนะจัดเบอร์มวยแต่ละคนมาให้เขามีแต่มวยกระดูกแข็งโป๊กทั้งนั้นเลยนะคะเขาก็ ลุ่มๆดอนๆนะเขาเคยชนะเจ้าเพชรมรกตเคยแพ้เอกลักษณ์เคยแพ้เพชรนิรันดร์เคยแพ้ อีสานเหนือแล้วเจอกับวินเนี่ยวินนี่ระดับไหนแล้วนะคะช่วงเขาสดๆนะคะวินนี่หนูมองในมุมมองหนูหนูมองว่าเขาเก่ง อาวุธเขาหนักเหมือนกับรถถังเลยนะ ช่วงเขาสดๆนะคะแต่ว่าหลังๆมาเขาฟอร์มเขาก็ drop ๆลงนะคะก็ดูเบอร์มวยแต่ละคนก็เลยชอบไปที่สิงห์นะล่าสุดจัดมวยสูงยาวมาให้เจอกับเขานะเขาไม่ทิ้งตัวนะคะเขาดูตัวเล็กกว่าแต่ลูกขยันลูกกระหายลูกสู้ยันห้ายกเขาวิ่งชนวิ่งตำภาษาอีสานวิ่งตำก็วิ่งชนเลยนะแพ้ชนะไม่รู้หนูชอบลูกนี้หนูมองว่าสองคนนี้สมิงแดงกับเจ้าสิงห์นะคะมีลูกเดียวกันเลยนะวิ่งบู๊สู้ชนเลยอ่ะ ก็แล้วอีกอย่างนะเสียงเชียร์นะสอโชคมีชัยดังลั่นอยู่แล้วก็เดาไปที่สิงห์ค่ะคู่นี้ออกได้ทั้งสองฟันธง คู่ที่สี่นะคะอัธชัยกีฬาสปอร์ตเจอกับเอกลักษณ์สอสมานการเมนต์คู่นี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะเลทเปิด ไปที่อัธชัยเป็นต่อ ห้าสี่นะคะคู่นี้เคยแพ้ชนะกันมาที่ ที่ภูทรนะคะก็เป็นอะไรมวยสัญจรนะคะการผ่านมวยเท่ากันร้อยครั้งนะก็ความพร้อมเท่ากันอยู่ที่หนึ่งเดือนยี่สิบวันนะเพราะไฟล่าสุดของล่าสุดของทั้งคู่เพิ่งเจอกันมานะคะอัธชัยเป็นน้องนะยี่สิบสามปีความสดดูดีกว่าเจอมวยรุ่นพี่ยี่สิบหกปีนะดีกรีเป็นแชมป์เสือนะคะก็ ส่วนสูงนะเตี้ยสั้นกว่ากันสองเซนอัธชัยเตี้ยกว่านะเอกลักษณ์สูงกว่าสองเซนนะหนึ่งร้อยหกสิบแปดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเป็นมวยพะเยาเจอกับศรีสะเกษนะคะสไตล์การชกนะมุมแดงอัธชัยเป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดมวยซ้ายนะส่วนเอกลักษณ์เป็นมวยขวามวยเข่าครบเครื่องนะคะก็ส่วนใหญ่ย้อนฟอร์มมานะคะเอกลักษณ์ชอบแพ้มวยซ้ายนะคะถ้าแก้ทางมวยซ้ายมาไม่ได้จะเดินดุ่มๆเข้าไปแทงเข่าหนูมองว่าโอกาสแพ้สูงนะเหมือนที่เขาผัดกัน ได้ได้นับน็อกของเจ้าเมฆนะมวยรุ่นน้องนะเคยชนะน็อก เจ้าเอกลักษณ์มาได้นะเขาสามารถแพ้ชนะมวยที่เก่งกว่าเขาหรือไม่เก่งเท่าเขาก็ได้ตลอดนะถ้าเป็นมวยที่เป็นมวยซ้ายหรือมวยขวาที่ถนัดออกอาวุธแบบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่สามารถแบบออกอาวุธมาแล้วแบบทุ่มเทแรงกายออกออกทีเดียวแบบปุ๊บปุ๊บเนี่ยเขาสามารถพลิกแพ้น็อกได้ง่ายๆนะคะก็ย้อนฟอร์มมานะคะ เขาจะแพ้มวยซ้ายนะคะส่วนอัศชัยนะ เท่าที่ดูฟอร์มเคยแพ้เคยแพ้ คนเดียวกันมากับเจ้าเพชรน้ำงามนะคะ เอกลักษณ์ก็เคยแพ้เพชรน้ำงามมาแต่แพ้คะแนนนะเจ้าอัตชัยแต่ เอกลักษณ์นะวิ่งเข้าไปจะไปแทงเข่าเขาก็เจอสวนออกมานะก็แพ้มวยซ้ายตลอดนะเท่าที่แพ้น็อกมานะคะคู่นี้ก็ชอบไปตามฟอร์มตามเชิงจริงๆอ่ะเอกลักษณ์เขาเป็นมวยที่เก่งอยู่แล้วนะคะแต่มาเจอมวยซ้ายนะ ก็โอกาสออกได้นะตามเส้นกราฟมันเท่ากันนะคะในเกมถ้าแก้มวยซ้ายมาไม่ได้จะเข้าไปแทงเข่าก็ยากอยู่นะ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านนะอัจชัยมาชกช่องเจ็ดส่วนใหญ่ไม่ค่อยชนะนะคะแล้วเขาชกกลางคืนนะวันนี้มาชกกลางวันนะเอกลักษณ์เขาก็เป็นแชมป์ปูนเสือส่วนใหญ่เขาได้ชกช่องเจ็ดหนูมองในมุมมองในความคิดหนูหนูมองว่าเขาเป็นมวยที่เก่งมากๆนะคะออกอาวุธหนักแรงแบบ อาวุธน่ากลัวนะคะแต่ก็ย้อนฟอร์มเขาก็ตามพูดตามเชิงตามฟอร์มเลยเขาแพ้มวยซ้ายนะถ้าจะเข้าเดินเข้าไปดุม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 แทงเข่าเหมือนที่แพ้เจ้าเพชรน้ำงามเห็นไหมก็โดนสวนออกมาก็แพ้น็อกแบบหล่นลงง่ายๆนะบทจะหล่นร่วงนะเหมือนผัดกันได้น็อก เจ้าเมฆพลันชัยอ่ะเมฆพลันชัยก็เป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะคะแต่ละคนที่เขาแพ้มามวยซ้ายทั้งนั้นนะก็ทรงบูทั้งนั้นเลยนะคะ อัจชัยนะเป็นมวยซ้ายฟอร์มสดฝีมือครบเครื่องถีบขวาแข้งซ้ายขวาออกได้รุนแรงนะคะก็หลังๆมาฟอร์มสดเอาชนะ เจ้าอะไรนะเจ้าเพชรสังวานได้นะก่อนที่ตอนที่เขามาชกช่องเจ็ดเขาแพ้เจ้าโปเยนะวันนั้นหนูก็ยังงอนเขาอยู่เลยนะคะพอเผลอแป๊บเดียวฟอร์มสดชนะมารวดนะคะก็เอาไปตามฟอร์มตามเกมจริงๆหนูชอบทั้งคู่นะคะแต่ในมุมมองหนูหนูคิดว่าเอกลักษณ์เก่งกว่าอัจชัยนะแต่ก็ไปตามเพื่อนค่ะ เพราะว่าเขาแพ้มวยซ้ายก็ ชอบไปที่มวย มุมแดงนะคะจะเอาชนะทางมวยซ้ายของเจ้า เอกลักษณ์ได้เอกลักษณ์ถ้าแก้มวยซ้ายไม่ได้บังแข้งไม่เป็นนะจะเข้าไปแทงเข่าไม่ได้ก็โอกาสแพ้สูงค่ะฟันธงเลทเปิดไปที่อัจชัยเป็นต่อแต่ดูเป็นรองนะคะเพราะว่าเขาชกกลางวันไม่รู้จะยังไงนะส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยเห็นเขาชนะนะถ้าชกช่องเจ็ดนะคะ น้องแบ๊วที่เด็ดสีคืนหมาหอนชอบกอดช่างนะคู่ที่หนึ่งชอบที่ก้องมีชัยก็ตามฟอร์มตามข้อมูลนะคะก้องมีชัยแข้งหนักแรงนะส่วนคู่ต่อสู้การผ่านมวยน้อยกว่าได้เปรียบเรื่องรูปร่างสูงยาวก็ดูจากย้อนฟอร์มมาเขาไม่ค่อยบังแข้งนะคะเขาเอาลำตัวบังแข้งบ่อยๆถ้าก้องนำชัยมาแบบมั่นใจนะขยันออกแข้งหนักๆนะคะมองว่าคู่นี้เอาถึงน็อกนะคะและคู่สองนะคะชอบไปที่พายพยักนะเลทเปิดเป็นรองนะดูหลากหลายดูครบเครื่องดูไฟเตอร์กว่านะคะและคู่สามนะคู่นี้เบียดเสียดสูสีออกได้ทั้งสองนะคะ ก็หนูมองทำไมหนูถึงคิดว่าคู่นี้มีโอกาสออกเสมอได้เลยนะเพราะเขามีลูกสู้ลูกบูลูกชนนะลูกวิ่งตามลูกพยายามกระหายเหมือนกันเป๊ะเลยให้เต็มร้อยนะคู่นี้ชอบไปที่สิงห์นะ น่าจะมาเกิดนะเสียงเชียร์น่าจะดังกว่าสอโชคมีชัยนะและคู่สี่นะชอบไปตามเชิงนะ อัจชัยนะเป็นมวยซ้ายนะชนะทางมวยเอกลักษณ์ดูในเกมถ้าเอกลักษณ์แก้ทางมวยซ้ายมาไม่ได้ก็ยาวไปค่ะแต่ถ้าแก้มาได้ก็ก็เล่นไปตามเกมนะคะก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีชอบหลังช่างหน้าวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพักยก ยี่สิบสี่ แอท พี วาย สองสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะและขอบคุณทุกๆการติดตามที่ขาดไม่ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเปิดการมองเห็นให้ช่องหนูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ